ครับจะพาคุณผู้ชมไปหวานกับทั้งคู่บนโซฟา
อ๋อบอก
หวานนี้ที่โซฟา
จากเตียงเปลี่ยนมาเป็นโซฟาเหรอคะ
อ่ะแน่นอน แต่โซฟานี่จะเล็กหน่อย เขาก็ต้องเบียดเบียดกันหน่อยหนึ่งบนโซฟานะครับผมแต่อย่างที่เรารู้กันดีว่า
ไม่ก็ดูไม่เล็กนะแต่ว่ามัน
เราเข้าไปได้อีกคนนึงเนาะ
เออ โอ้ย
แต่ว่าที่รู้กันคือเวลาเบลล่าโปเขาเข้าฉากด้วยกันเนี่ย
อ่า
มันจะต้องมีใครแกล้งใครสักคนใดคนหนึ่งยิ่งเป็นฉากน่ารักอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนแกล้งใครกันบ้างครับ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
แล้วก็กอดกันจบแล้วหลับโอเค
อย่าปิดหน้าน้อง
โอเคเดี๋ยวทางนี้ ขอบคุณนะครับ
ไม่สิไม่สิ
ดีอย่างเงี้ยดี
ค่ะเชฟ
พูดทำไมวะเนี่ยชอบพูดเนี่ยพูดต่อเนี่ยเดี๋ยวเก่งก็รอไปดีกันไม่มีอะไรบ่นเนี่ย
เห็นไหม
ฮะ
มันต้องมีแกล้งๆกันตลอดเลยอ่ะ
เบื้องหลังก็ฟินแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าเบื้องหน้าติดตามชมกันได้ในร้อยเล่ห์มารยานะครับ วันจันทร์และอังคารนี้เวลา 20:20 น.ช่อง 3กด33 ครับ
ค่ะ
ค่ะ